วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาถึงวัดท่าซุงเลยนะครับ มาเช็คราคาวัตถุมงคล ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำหรือหลวงพ่อพระราชพรหมยาน วันนี้เรามาถึงวัดท่าซุงเลยนะครับ จังหวัดอุทัยธานี เพื่อนๆก็ติดตามและรับชมไปด้วยกันนะครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ วัดท่าซุงนะครับ จังหวัดอุทัยธานี เป็นวัดของ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ เป็นคลิปต่อจากเมื่อเช้านะครับ เมื่อเช้าผมก็พาเพื่อนๆไปวัดหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเท่านะครับ นั้นจะอยู่จังหวัดชัยนาทนะครับ แต่ก็ไม่ไกลกันนะครับ คือคาบเกี่ยวระหว่าง ชัยนาทกับ อุทัยธานีนะครับ นี่ครับมาถึงแล้วนะครับ วัดของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ หลังจากเราไปแวะ วัดของหลวงปู่สุข ปากคลองมะขามเท่าแล้วเราก็เลยขับเลยมานะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลกันมากนะครับ ถึงจะเป็นคนละจังหวัดแต่มันก็แบบเหมือนคาบเกี่ยวกันนะครับ เหมือนอยู่ไม่ไกลกันนะครับ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมาก็มาได้ทั้งสองวัดเลยนะครับ แต่วันนี้ก็ขอบคุณ น้องบีเหมือนเดิมนะครับ เป็นคนพามา วันนี้เลยไม่ได้ขึ้นรถตู้ไม่ได้เดินทาง ไม่ได้พาเพื่อนๆเดินทางแบบรถโดยสารนะครับ พอดีน้องบีขับ รถพามานะครับเพื่อนๆก็เลยสะดวกหน่อย หลวงพ่อพระราชพรหมยานหรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดจันทารามหรือวัดท่าซุงนะครับอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีก็เป็นพระอริยสงฆ์ที่มีชื่อเสียงเลื่องลือด้านการ บำเพ็ญวิปัสสนากรรมฐานนะครับ ตามปูมประวัติหลังมรณภาพสังขารของท่านไม่ได้เน่าเปื่อย และได้มีการเก็บรักษาไว้ที่วัดท่าซุงจนถึงปัจจุบันนี้ วัดจันทารามหรือวัดท่าซุงนะครับ ก็เป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา ชาวบ้านนิยมเรียกว่าวัดท่าซุง เพราะในอดีตบริเวณนี้เป็นเส้นทางสัญจรทางน้ำที่สำคัญนะครับ และก็มีการล่องซุงกันเป็นจำนวนมาก รวมถึงแพซุงต่างๆ ก็มักจะมีการหยุดแวะพักที่บริเวณหน้าวัดนี่เองทำให้ที่นี่ จึงมีชื่อเรียกกันว่า วัดท่าซุงนะครับนี่คือที่ไปที่มาของชื่อวัดนะครับเพื่อนๆในสมัยต้นรัตนโกสินทร์ผู้ที่บูรณะวัดก็คือหลวงพ่อใหญ่และวัดเริ่มมาพัฒนาและเป็นที่รู้จักมากขึ้นเมื่อพระราชพรหมยาน หรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำได้สร้างอาคารต่างๆที่สำคัญขึ้นภายในวัดที่ล้วนแต่วิจิตรงดงาม มีผู้คนจากทั่วสารทิศต่างมาที่นี่สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับอีกทั้งยังมีบรรดาลูกศิษย์มากมายที่ศรัทธาในหลวงพ่อฤาษีลิงดำทำให้วัดท่าซุงมีชื่อเสียงโด่งดังมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ก่อนที่ผมจะพาเพื่อนๆไปชมวัตถุมงคล ตอนนี้ก็จะพาเพื่อนๆชมภายในวัดด้วยนะครับและก็จะกราบขอพร หลวงพ่อด้วยนะครับ นี่ครับสวยงามมากนะครับ นี่ผมจะ ดูไม่ทั่วถึงนะครับเพราะว่าเยอะมากเพื่อนๆมีหลายที่นะครับต้องขออภัยด้วย ก็จะไปที่ เน้นๆหน่อยนะครับคือมีเยอะกว่านี้นะครับถ้าเพื่อนๆมา ที่วัด จะมีรถพาชม วัดด้วยนะครับกว้างมากเพื่อนๆมีหลายที่ ถ่ายไม่ทั่วถึงจริงๆต้องขออภัย เพราะว่ามันจะเป็นคลิปที่ยาว นี่ผมก็จะแบ่งเป็น2ตอนนะครับคลิปนี้ก็ยังไม่จบนะครับไปชมตอนที่2ได้นะ จะมีต่อนะครับเพราะว่า วัตถุมงคลของหลวงพ่อเยอะมากเพื่อนๆบอกได้เลยว่าเยอะมากเดี๋ยวเราไปตามไปชมกัน นี่ครับเราก็มากราบขอพรกันนะครับสวยงามเลยครับ เพื่อนๆอย่าลืมต่อคลิปที่2นะครับอันนี้เป็นคลิปแรก ก็จะ พาเช็คราคาวัตถุมงคลนะครับ ต้องทำเป็น2คลิปนะครับเพราะว่าคลิปมันจะยาวมาก เพราะว่าวัตถุมงคล ของวัดท่าซุงของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนี่เยอะมากจริงๆ นี่ครับยันเกราะเพชร วัดท่าซุงนี้สวยมากเพื่อนๆมีที่ให้ ไหว้สักการะให้ชมมากมายแล้วก็สวยงามด้วยนะครับ จนไม่สามารถที่จะ ถ่ายให้เพื่อนๆดูทุก ที่นะครับเพราะเยอะจริงๆ ก็จะเจาะตรงที่สำคัญนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมวัตถุมงคลนะครับ หลังจากกราบขอพรแล้ว นี่ครับเพื่อนๆ วัตถุมงคลอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเข้าไปชม ว่ามีอะไรบ้างนะครับเยอะจริงๆนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมชมตอน2ต่อนะ เพราะวัตถุมงคลเยอะ ไม่สามารถที่จะถ่ายตอนเดียวจบเลยครับ นี่ก่อนเข้าเขาก็จะมีการตรวจ วัดอุณหภูมินะครับ ที่นี่สะอาดสะอ้านมากเพื่อนๆแล้วก็ตรวจวัด อย่างเคร่งครัดนะครับ เดี๋ยวพาไปชมวัตถุมงคลว่ามี แบบไหนบ้างนะครับเพราะเยอะมากเป็นแถวยาวเลยนะ นี่ครับมาถึงนี่ 8,000 ครับรูปเหมือนหุ่นขี้ผึ้งหลวงพ่อนะครับ นี้บูชา 8,000 นะครับ มีกระจกครอบ สวยงามนะครับ เสมือนจริงเลย 8,000 นะครับ อันนี้บูชา100นะครับ แล้วก็250นี่ครับ เป็นกระเบื้องนะครับเพื่อนๆผมนึกว่ากระดาษเขาบอกเป็นกระเบื้องเคลือบ แบบที่1กับที่2นะครับราคา150กับ100นะครับแบบที่200นะครับ นี่แล้วก็มา รูปเหมือนหลวงปู่ปานหน้าตัก2นิ้วอันนี้เป็นปู่ปานนะครับซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ400นะครับเพื่อนๆ นี่ ราคา400นะครับ ขนาด2นิ้วนะครับ แล้วก็ รูปหล่อยืนท่านแม่ ประภาสีบูชา 1,500 นะครับ นี่ 1,500 เนื้อเรซินนะครับเนื้อเรซิน นี่ 1,500 นี่ก็ 1,500 น่าจะเป็นแบบเดียวกันนะครับ นี่เป็นรูป หลวงพ่อนะครับยืนถือไม้เท้านะครับ นี้ 1,500 นะครับเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อยืนนะครับ เป็นสีทองสวย นี่ 1,200 นะครับ 1,200นี้5 นิ้ว 1,000 บาทนะครับ นี่ก็ 1,000 บาทอ๋อขนาดเดียวกันนะครับอ๋อนี่เป็นรูปเหมือนหลวงพ่อปานนะครับหลวงปู่ปานซึ่งเป็นอาจารย์นะครับ ราคาก็ 1,000 นะครับ นี่ใหญ่มาหน่อยนะครับ นี่ใหญ่มาหน่อยก็ 3,000 นะครับเพื่อนๆ ขนาด9 นิ้วนะครับ รูปหล่อ นี่ก็9 นิ้วก็ราคาเดียวกันนะครับ 3,000 นะครับ นี่ก็ 3,000 9 นิ้วเหมือนกันนี่เป็นรูปหล่อหลวง ปู่ปานนะครับ นี่ปู่ปานซึ่งเป็นอาจารย์นะครับ ราคาก็ถือว่า ไม่ได้สูงมากนะครับ สำหรับชื่อเสียงของ หลวงพ่อแล้วผมว่าเหมาะอยู่นะครับราคาประมาณนี้นะครับ นี่ครับเขาก็จะเขียนไว้ครับ ทองโบราณบูชา 6,000 ขัดเงาบูชา 6,500 นี่แหละครับ ปัดเงินบูชา 7,500 ปิดทองประดับเพชรบูชา 25,000 นะครับนี่ ราคา นี่ทองโบราณหน้าตัก 5 นิ้ว 3,000 นะครับ ข้างหลังนั้น 6,000 ก็ใหญ่ขึ้นไปหน่อยนะครับ ส่วนตรงนี้ 7,500 นะครับขัดเงิน นี้ 7,500 ราคาตามขนาดเล็กใหญ่นะครับนี่ 4,500 นะครับ5 นิ้วนะครับ 4,500 เป็นพระพุทธรูปเขาเรียกว่าทรงเครื่องหรือเปล่าแบบนี้นี่ครับ นี่ก็ 5,500 นะเพื่อนๆปิดทอง 5,500 ขอพระสมเด็จจักรพรรดิ นี้ 25,000 นะครับเพื่อนๆปิดทองประดับเพชร โอ้นี่อลังการมาก ข้างหลังจะเล็กหน่อยนะครับก็ 9,500 นะครับ5 นิ้วนะครับข้างหลังเนี่ย ผมว่าข้างหลังขนาดพอดีนะครับ หรือใครชอบองค์ใหญ่ๆนี่ก็ สวยเลยนะครับ อยู่ที่กำลังเงินของเรา นี่เท่าไหร่นี่ 6,500 หน้าตัก5 นิ้วหรือเปล่าเมื่อกี้ มองไม่ชัดนี่เล็กๆครับนี่เล็กๆนี้ 3,500 5 นิ้ว ก็เช่าบูชาตามกำลังของเรานะครับเพื่อนๆ นี้ 15,000 หลวงพ่อหน้าตัก19 นิ้ว 15,000 ว้าวสวยมากครอบกระจกด้วยนี่ 15,000 นะเพื่อนๆนี่ 15,000 เลย19 นิ้ว19 นิ้วนี่ 15,000 ถือว่าใหญ่อยู่นะครับ นี่บูชา 1,600 พระปิตานะมี บูชา 1,600 นี่เป็นวัตถุมงคลรุ่นเก่าสมัยหลวงพ่อฤาษีอยู่นะครับนี่โอ้แสดงว่าทันท่านนะครับตู้นี้นะครับมีหลายตู้นะเพื่อนๆสร้างใหม่ก็มี แต่ตู้นี้เขียนบอกว่าสมัยหลวง พ่อฤาษีนะครับ ลิงดำอยู่นะครับนี่ 1,600 นี่พระปิดตาพิมพ์จิ๋วเนี่ย 1,600 แต่ราคาสูงอยู่นะครับ เพราะว่ารุ่นนี้จะทันหลวงพ่อนะครับพระปิดตานะมี 1,600 เมื่อกี้ที่ให้ดู เนี่ย 1,600 เล็กๆเพื่อนๆ นี่ 1,600 เหมือนกัน 1,600 เป็นพระนางพญานะครับ นี่ด้านหลังเขาก็จะเขียนไว้วัดท่าซุง ตรงนี้ก็บูชา 1,600 เหมือนกันพระเนื้อดินทุ่งเศรษฐีเรียกว่าวัดพระทุ่งเศรษฐีนะครับ นี่พระ วิสุทธิเทพ พิมพ์บางบูชา 1,600 เหมือนกันครับ ราคาอยู่ประมาณ 1,600 2,524 นี้ 2535 1,600 เหมือนกันพุทธาภิเษก16 พฤษภาคมอ๋อวันที่พุทธาภิเษก นี่ครับ วิธีอาราธนาคำข้าวพระหางหมากและวัตถุมงคลของหลวงพ่อเขาก็จะเขียนบอกไว้ตรงนี้นะครับ นี่ แบบไม่ปิดทอง 1,600 พุทธาภิเษก 2535 อันนี้พุทธาภิเษกปี 2535 แบบปิดทองนะครับแบบปิดทองก็จะ 1,700 นะครับพระหางหมากรุ่นพิเศษนะครับ ถ้าไม่ปิดทองก็ 1,600 ถ้าปิดทองนี้ก็จะสวยขึ้นนะครับ ข้างหลังก็เป็นยันเกาะเพชร แล้วก็พระคำข้าวรุ่นพิเศษหลวงพ่อนั่งตักนะครับ นี่ก็มีแบบ ปิดทองก็ 1,700 ปี 35 เหมือนกันนะ ข้างหลังเป็นยันเกราะเพชรนี่แบบไม่ปิดทองบูชา 1,600 นะครับ ใครที่แบบชอบเรียบๆก็บูชาราคานี้นะครับ ถ้าเพิ่มไปอีกก็ปิดทอง นี่ แบบไม่ปิดทอง 3,200 นะครับ 2535 เหมือนกันนะครับตอนพุทธาภิเษก นี่ 3,300 แบบปิดทองแบบปิดทอง 3,300 เป็นพระคำข้าวรุ่นพิเศษหลวงพ่อนั่งตั่งนะครับ นี่ก็จะเขียนบอกนะครับว่าพระคำข้าว พุทธคุณด้านใดพระหางหมากพุทธคุณด้านใดเขาจะเขียนบอกนะครับ แล้วก็พระคำข้าวรุ่นพิเศษสมเด็จองค์ปฐม ติดพระธาตุ ด้วยนะครับนี่ติดพระธาตุ ข้างหลังน่าจะเป็นยันเกาะเพชรนะสวยนะ 3,300 ก็ 2,535 นะ นี่แบบไม่ปิดทองก็ 3,200 ลดลงมา100นี่แหละครับแบบไม่ปิดทองนะ 2535 เหมือนกัน นี่ 2533 ถึง 2534 นะครับ 1,600 นะครับแบบไม่ปิดทอง แล้วก็แบบปิดทองก็ 1,700 พระคำข้าวรุ่นที่2นะครับ นี่พศก็เดียวกันนะครับ คลิปนี้ก็ยังไม่จบนะเพื่อนๆไปชมต่อคลิป2ได้นะเพราะว่า วัตถุมงคลของหลวงพ่อวัดท่าซุงนี้เยอะมาก บอกได้เลยว่าเยอะมาก แล้วก็สวยๆทั้งนั้นนะครับก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆ ติดตามชมคลิป2ได้นะครับสำหรับ วัด หลวงพ่อฤาษีลิงดำที่จังหวัด อุทัยธานีนะครับ ติดตามคลิป2คลิปนี้แค่นี้นะครับเพื่อนๆเจอกันคลิปต่อที่2นะครับ